โอ้ไม่ซ่าเลยสองซ่าเลยอ่า อยู่โอ้ตัวนี้มีไซส์ อุ้ย โอ้กัดครับ กัดแล้วกัด อยู่ อยู่ครับ กัดแล้วนะ กัดอยู่ อุ้ยกัดครับกัดแล้ว อยู่ อยู่ ก็สวัสดียามบ่ายนะนะทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เป็นช่วงบ่ายนะก็อากาศค่อนข้างดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ตื่นสายเลยวันนี้บ่ายโมงครึ่งนะเพิ่งจะออกมานะครับก็เดี๋ยววันนี้ อ่าฝนมันไม่ตกนะครับน้ำในคลองมันเริ่มลดนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองเดินไล่ตี Texas คลองละกัน ก็ไม่ได้ตีนานนะครับสำหรับ Texas เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมวิธีตี <laughs> เดี๋ยวลืมวิธีตกนะครับเดี๋ยววันนี้ลองหาตัวจาก Texas กัน ก็ชุดที่ใช้วันนี้นะครับก็เป็นรอกอัลฟา อัลฟา เอส วี นะใส่ spool ตื้นเอานะครับแล้วก็คันเป็นของ Shimano Majestic หรือหรือ Majestic เนี่ยไม่แน่ใจเป็นคัน weight หกสิบสองนะพอดีซื้อมือสองมา เห็นเขาขายถูกนะครับ weight หกสิบสอง ก็คันค่อนข้างสวยนะครับก็เลยว่าเดี๋ยวเราซื้อมาเล่นนะครับจับคู่กัน ก็เหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็น Texas นะตะกั่วสองกรัมนะครับปลายางก็ อันนี้น่าจะ สองจุดห้า นิ้วนะก็ น้ำหนักรวมที่อยู่ประมาณห้ากรัมนะครับเมื่อกี้ก็ลองลองลองตีเล่นอยู่นะครับก็รู้สึกว่า อ่าตะกั่วใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะดีนะสักสาม สามจุดห้าขึ้นไปนี่ตีนะตีดีนะเพราะคันมันเวทหกสิบสองนะครับมันจะแข็งไปนิดนึง กับคันก่อนที่ผมเล่นเป็นคันโบนนะครับไอ้นั้นมันสามขีดสิบ รู้สึกว่ามันตีเหยื่อแนวแนวนี้ smooth กว่านะครับอันนี้มันจะตีแล้วรู้สึกมันทื่อๆไปเนี่ยมัน คันมันไม่ค่อยได้ส่งเหยื่อนะครับเพราะว่าปลายมันแข็งไปนะส่วนตัวผมนะผมว่ามันแข็งไปนะครับ น้ำหนักเหยื่อดีกว่านี้น้ำหนักเหยื่อมากกว่านี้ก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราหากัน
พัดมายัง
ยังครับเพิ่งมาครับ ครับ ข้างในนี้ก็เป็นที่เราเคยมาตีกบยางอะครับหญ้ามันขึ้นเต็มละมันเข้าไม่ได้แล้วนะครับ เป็นร่องนี้สวยนะ นี่ก็ลมค่อนข้างแรงด้วยนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ถ้าตีสติเนี่ยแทบจะลืมหมดแล้ว ไม่ <laughs> ค่อยได้ตกนะครับ ก็ หนีไปตกพวก ปลาช่อนเอหนีไปตกพวก กบยางพักหนึ่งเลยนะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เทคมันตกค่อนข้างยากนะ น้ำมันเต็ม แต่ช่วงนี้น่าจะกลับมาเริ่มเทคได้สนุกแล้วนะครับ เพราะว่า น้ำเริ่มลดแล้ว เนี่ยร่องนี้ก็สวยนะครับ ทีมีตัวนอนค่อนข้างเยอะนะ บางจังหวะนี้นี่ครับกัดแล้ว
บางจังหวะนี้เงียบกัน
นี่นะ แต่มันตัวตัวไม่ใหญ่นะเมื่อกี้ <laughs> จะมีตัวนอนตลอดนะครับลองเนี้ยเนี่ยปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะ ต้องลองนะเมื่อกี้ตัวเล็กกัด ผมไม่ได้ส่งอะไรหรอก ถ้าเห็นตัวเลยนะครับ วิ่งมากัด น้ำลงอย่างนี้ก็ค่อนข้างสวยนะเป็นตลิ่งนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างเงียบ ตีขึ้นตลิ่งแล้วก็กอลงมานะครับน่าโดนนะถ้ามีตัวนอนอะ ถ้าเหมือนจะไม่มีเลยนะ เงียบ <laughs> สวยนะครับผมว่ามันค่อนข้างสวยนะนี่ เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยโหโคตรน่าโดน เนี่ยครับเหลี่ยมนี้น่าโดนมากนะ ไม่มีเลย โอ้กัดครับ กัดกัดโอ้ยส่งก่อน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  วิ่งอยู่นะ วิ่งอยู่นะครับวิ่งอยู่นะครับ อยู่ <laughs> ครับ อยู่ <laughs> เนี่ยมันจะมีไซส์ประมาณนี้แหละ ไซส์ป๊อกนะดูดิ โคตรโคตรเล็กเลยอะ <laughs> นี่ครับถ้ารอแล้วเราก็ไซส์แค่นี้แหละ ช่อนป๊อก โอ้ยปล่อยปล่อย ปล่อยไปนะครับตัวมันเล็ก <laughs> ไปโตก่อนนะ <laughs> แต่กัดดีนะกัดห้าวแบบไซส์นี้มันกัดไม่ค่อยระแวงนะครับ กัดแล้วคาบเลย ตัวแรกมาแล้ว ใส่จะได้ตบแต่ปอกซะบ้างวันนี้ <laughs> เนี่ยอากาศมันปิดๆด้วยนะแล้วฝนบางทีฝนก็ลงเม็ดนะแต่ลงไม่เยอะนะครับลงไปปล่อยทั้งวันแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นอากาศที่น่านอนมากกว่าตกปลานะ <laughs> โอเคปะเดี๋ยวลองเดินหากันต่อ เนี่ยกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว หัวเมซ่าเลยฟองซ่าเลยอ่า อยู่อู้ตัวนี้มีไซส์ อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ไซส์ดีครับ แม่อยู่ตรงช่อง ต้อง ใส่ดีขึ้นมานะครับก็ ตัวนี้มันเข้าตานะครับต้องเก็บนะคือถ้าปลามันแบบ บาดแผลลึกๆผมจะไม่ปล่อยไปนะครับ เนี่ยมันเข้าตาเห็นปะเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวมีพี่เขามาตกปลาช่อนอยู่นะเดี๋ยวให้เขาไปก็ได้ ครับเดี๋ยวเราก็ไปหากันต่อ ดีนั่งต่อเสร็จแล้วก็ จะย้ายหมายอยู่ <laughs> ดีต่อสายเสร็จนะครับก็ลองเทสไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้เอ้ยปลาแม่งกัดเฉยเลยนะครับนี่ ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็ไปสามแต้มแล้ว เออเนี่ยตี ที่ผมบอกว่ามินแม็กผมปรับผิดอ่ะ ก็เลยลองมาตีเล่นทีต่อที กัดเลยนะพอดีจะย้ายหมายนะครับโดนเฉยเลย โอ้ยน้ำมันดำนะครับ ฝนหยุด ฝนหยุดตกก็จะจะดำแบบนี้เลย มีกลิ่นด้วยเลย น้ำมันดำนะครับโหดำปีอะไม่รู้มีตัวอยู่หรือเปล่านะ แต่ปลาช่อนมันอยู่ได้นะปลาช่อนกรุงเทพอะ <laughs> มันชอบอยู่น้ำแบบนี้ด้วยนะประเด็น โอ้กัดครับ กัดแล้วกัด อยู่กัดแล้วกัด อยู่ อยู่ครับ มีนะเห็นไหมมีตัวจริงๆด้วยนะครับ โอ้โหตัวดีด้วย ได้ครับ ไซส์ดีนะ สองขีดสามขีดนี้สามขีดได้นะ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ เราไม่ได้เก็บนะครับวันนี้ก็ตัวแรกก็ให้คนอื่นเขาไปละ อันนี้เดี๋ยวปล่อยเลย โอ้เสียดายครับวันนี้ ไม่มีคนเก็บ <laughs> อ่ะเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ โดยสีของเรา โอ้ไซส์ดีด้วย เดินเข้ามาข้างในก็อีกหมายหนึ่งมัน ข้างในค่อนข้างสวยนะครับแต่น้ำมันดำนะ เป็น เขาลอกด้วยนะประเด็นคือเขาลอกด้วยนะครับ เราลองหาตัวดูนะเผื่อมีตัวนะครับ ค่อนข้างสวยเลย สวยนะครับน่ามีตัวนอนมากเลย อืม นี่ครับมีจริงๆด้วย กัดแล้วนะ กัดอยู่ กัดอยู่ อยู่ นี่ครับมีจริงๆด้วย วับ ตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้ก็ไซส์น่าจะไม่เกินสองขีดนะแต่ก็ โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวปล่อยไป อุ้ย อย่าดิ้นดิ ปล่อยไปนะครับไป เอ้ย เงียบปลายางสีขาว
หลอกให้ผมมาตรงเนี้ย
เอาเหรอขอโทษ ตีหลอกนะโต้งนะโต้งมีน้ำไหลออกมีปลานะเออผม นะโต้งเดินเลยเลยเมื่อกี้ <laughs> นี่เป็นสูตรหลอกนะครับ <laughs> ไม่ได้หลอก อยู่ที่จังหวะนะจังหวะใครเจอไม่เจอนะ จะหากันต่อ น่าโดนมากนะครับไม้นี้ มีตัวนี้น่าน่าโดนมากนะใต้สะพาน โอ้ย ก็ตีช้อนเข้าไปนะครับ สวยนะ เข้าไปแล้วกันหน่อย เออไม่มีตัวนะครับ เข้าไปได้นะไม่มีตัวกัด เฮ้ยน่ามีมากเลย ฮะ
จะยกแหย่พวกกัดปึ๊บเลย
ตามมากัดเลยเหรอ เฮ้ยน่ามี ไม่กัด อุ้ยกัดครับกัดแล้ว อยู่ อยู่ อยู่แล้วมันต้องมี ต้องมีสิ ไอ้เจ้า <laughs> นี่ครับได้มาอีกตัวหนึ่งนะแต่ตัวเล็กนะครับก็อยู่มุมนั้นอ่ะลงไปปุ๊บ น่าจะอยู่นอนอยู่ตรงนั้นนะกัดเลยนะครับ แต่ตัวเล็กนะเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปนะครับ ไป อันนี้ก็มาอยู่กันหมายข้างทางนะครับที่เลียบมอเตอร์เวย์นะตรงนี้เขาลอกนะครับอ่ามันก็เลยน่าตีนะเพราะว่าน้ำช่วงลงเห็นน้ำลง เนี่ย น่าจะอยู่ตามริมตลิ่งนะครับเดี๋ยวลองหากันดูแต่ตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าแล้ววันนี้อากาศไม่ดีด้วยครับน่าคิดว่าน่าจะมืดเร็วเดี๋ยว อีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวคงต้องพอแล้วนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ <laughs> จบแล้วนะครับก็ ห้าโมงครึ่งนะครับเรามาตกตอนประมาณบ่ายโมงครึ่งก็ใช้เวลาตกไปประมาณสี่ชั่วโมงปะเออประมาณนั้นแหละ ก็สำหรับคลองตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับก็จะเป็นช่วงของ Texas เลย เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมา Texas บ่อยๆนะครับก็ น้ำกำลังจะดีนะครับหมดฝนพอดี ก็ฤดู Texas จะกลับมาอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ